4 วิธีโตเพจไวโดยไม่ต้องใช้เงินยิง ad เลยสักบาทเดียว เวลาพูดถึงเรื่องของการทำเพจ Facebook นะครับจะได้ยินเรื่องหนึ่งที่พี่น้องพูดกันเยอะที่สุดนะครับแล้วก็ถามกันเยอะที่สุดเลยนะครับนั่นคือเรื่องของการยิง ad แล้วก็จะตามมาด้วยคำถามอยากโตเพจแต่โพสอะไรไปไม่มีใครคอมเมนต์เลยอยากขายได้แต่โพสอะไรไปก็เงียบจะทำยังไงให้คนมาติดตามเพจเยอะๆครับไม่ใช้ ad ได้ไหมนี่คือคำถามยอดฮิตนะครับติด1ใน3เลยข้อนี้แม้กระทั่งพี่น้องในออนไลน์เทคโอเวอร์เองนะครับหรือว่าพี่น้องใน One Year Club เนี่ยที่อยู่ติดตัวกับผมเองเนี่ยก็ยังติดเรื่องแบบนี้แต่พอได้เรียนไปนะครับแล้วก็อยู่ในกลุ่มที่จริงจังตอนหลังก็เข้าใจนะครับแล้วก็เริ่มปรับ mindset แล้วก็กลับมาโตแบบก้าวกระโดดได้กลับมาที่คำถามทำยังไงให้โตเพจได้เยอะๆครับไม่ใช้ ad ได้ไหมข่าวดีคือจริงๆมันมีวิธีที่จะโตเพจได้โดยที่ไม่ต้องใช้ ad นะแต่ถ้าวันนี้เราตั้งคำถามแบบนี้อยู่แสดงว่ามันอาจจะมีอะไรที่ไม่ถูกต้องซ่อนอยู่ในตัวเราเหมือนกันทุกคนลองคิดตามนี้นะสมมติวันนี้คุณเปิดร้านเย็บเสื้อยืดอยู่ท้ายซอยคุณจะทำยังไงให้คนรู้จักคุณหรือบอกต่อคุณได้ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอ่ะลองคิดลองคิดลองคิดอ่ะเฉลยเลยคำตอบคือคุณก็ต้องทำการตลาดไงคิดแบบบ้านๆเลยนะอันดับแรกข้อ1บอกปากต่อปากคุณรู้จักใครบ้างล่ะเพื่อนบ้านคุณคนที่อยู่ในละแวกบ้านคุณคุณก็บอกเขาไปข้อ2ไปเป็นสปอนเซอร์ให้งานต่างๆหรือสมมติลูกคุณเรียนโรงเรียนอะไรอยู่ก็ไปที่โรงเรียนนั่นแหละถูกไหมให้ผู้ปกครองหรือครูรู้จักคุณคราวหน้าจะได้นึกถึงคุณข้อ3จ้างคนไปแปะป้ายโฆษณาแถวบ้านคุณแล้วสุดท้ายคนก็เริ่มมาใช้บริการกับคุณแล้วมันก็เกิดข้อ4คือลูกค้าประทับใจจนอยากจะบอกต่อเขา happy ในผลงานของคุณเขามีความสุขในการใช้บริการกับคุณคราวนี้ก็ง่ายแล้วถูกไหมเขาก็บอกกันปากต่อปากคุณก็ไม่ต้องไปทำการตลาดหรือโฆษณาหนักละเห็นภาพไหมครับคุณจะทำให้คนรู้จักได้เนี่ยมันมีหลายวิธีทั้งเสียเงินและไม่เสียเงินแต่ยังไงอ่ะคุณก็ต้องออกแรงทำอะไรบ้างอยู่ดีถ้าคุณเอาแต่จะนั่งเย็บเสื้ออยู่ที่บ้านไม่สนอินสนพรมไม่เคยแสดงตัวไม่เคยทำข้อ1ข้อ2ข้อ3นะครับได้แต่เอาตัวอยู่ในบ้านเงียบๆแล้วใครเขาจะไปรู้ว่าคุณให้บริการหรือขายอะไรอยู่แล้วเมื่อไม่มีใครรู้จักคุณก็ไม่มีใครมาใช้บริการคุณแล้วมันจะไปเกิดข้อ4คือคนมีความสุขจนไปบอกต่อไหมไม่มีทางร้านคุณจะเกิดได้ยังไงเห็นภาพแห่งความเป็นจริงไหมจริงๆอะไม่ว่าธุรกิจไหนก็ต้องทำเขาต้องทำการตลาดข้อ1ข้อ2ข้อ3คนถึงจะไปใช้บริการกับคุณกับเขาและถ้าเขาใช้บริการอะไรก็แล้วแต่จากคุณนะครับไม่ว่าจะเป็น service สินค้านะครับแล้วเขาประทับใจหรือว่าคุณทำได้ดีมันก็จะเกิดเป็นข้อ4ก็เกิดเป็นลูกค้าประจำไปบอกต่อคราวนี้ธุรกิจคุณก็เริ่มอยู่ได้แล้วครับเนี่ยถึงตรงนี้เห็นภาพแห่งความเป็นจริงไหมเนี่ยวันนี้ผมพูดให้เข้าใจภาพรวมของธุรกิจก่อนถ้าคุณเข้าใจข้อนี้นะคุณจะไปถูกทางนะครับโดยที่ไม่มี mindset อะไรมากั้นคุณไว้อีกคุณจะมีประสบการณ์หรือไม่มีประสบการณ์มันจะอยู่บนออฟไลน์อยู่บนแพลตฟอร์มออนไลน์ยังไงมันก็คือธุรกิจยังไงคุณก็ต้องทำการตลาดเช่นกันถ้าคุณเปิดเพจแต่คุณไม่ทำการตลาดเลยคุณเปิดเพจมาโพสต์อยู่ในเพจเงียบๆคนเดียวเราจะให้เพจมันโตได้ยังไงมันก็เหมือนกับเคสแรกใช่ไหมที่เย็บเสื้ออยู่เงียบๆคนเดียวในบ้านไม่เคยทำการตลาด1 2 3ออกไปเลยแล้วใครจะให้คุณเย็บผ้าเขาก็ไม่รู้ว่าคุณให้บริการอะไรคุณทำอะไรหรือคุณขายอะไรอยู่ถูกไหมคนมักจะชอบคิดว่าเฮ้ยตัวเองไม่ได้เรียนมาเรื่องนี้ไม่ได้เรียนเรื่องการตลาดมาแล้วรู้สึกว่าตัวเองห่างไกล ไกลตัวจากการตลาด ซึ่งไม่จริงเลย จริง ๆ การตลาดเนี่ยมันอยู่ใกล้ตัวมากกว่าที่เราคิด แล้วมันเป็นเรื่องที่มีมานานแล้วแล้วเข้าใจง่ายกว่าที่คิด ถ้าเรามาพูดแบบวันนี้นะพูดแบบภาษาคนเลย ปกติเนี่ยคนที่ทำธุรกิจใหญ่นะครับหรือพ่อค้าแม่ค้าแถวบ้านคุณ ตอนแรกเขาก็ต้องทำการตลาด สมัยก่อนคนเขาจะค้าขายอะไรเขาก็ปักป้ายหน้าร้าน หรือจ้างเด็กไปแจกใบปลิว หรือให้ชิมฟรีทำฟรีเพื่อให้คุณรู้จักเขาก่อนพอถึงตรงนี้เมื่อคิดแบบออฟไลน์แล้วคุณเริ่มเห็นภาพแล้วใช่ไหมจริงๆอ่ะจะบอกว่าออนไลน์ก็เหมือนกันครับคุณเปิดเพจใหม่ๆขึ้นมาเป็นศูนย์มันเหมือนคุณอยู่ในบ้านคนเดียวอ่ะคุณรู้กับตัวเองอยู่คนเดียวว่าคุณขายอะไร แต่คนอื่นเขาไม่รู้ไงคุณก็ต้องหาทางทำการตลาดข้อ 1 ข้อ 2 ให้คนรู้จัก ถ้าไม่มีเงินนะครับผมเจอหลายคนบอกว่าผมไม่มีเงินยิง ad ครับพี่ ผมบอกอ่ะไม่มีก็ไม่มี แต่ที่ต้องมีอ่ะคือความพยายาม คุณรู้ไหมตอนผมเริ่มต้นเนี่ยผมเริ่มมาจากการขายรถยนต์ผมเป็นเซลล์ขายรถยนต์นะผมก็ไม่เข้าใจเรื่องการตลาด คิดว่ามันเป็นเรื่องที่บริษัทต้องทำให้มันเป็นเรื่องไกลตัว ช่วงแรกผมยิง ad ไม่เป็นใช้อะไรไม่เป็นเลยเหมือนคุณตอนเริ่มนั่นแหละแต่ตอนนั้นผมเริ่มต้นทำการตลาดด้วยอะไรรู้ไหมหนึ่งบอกปากต่อปาก คุณรู้จักใครบ้างอะกระบวนการทำเหมือนร้านเย็บเสื้อเมื่อกี้นี้เลย ผมเริ่มจากใครที่ตาม Facebook ส่วนตัวผมอยู่อะเป็นเพื่อนใน Facebook ส่วนตัวนั่นแหละแต่ต้องเข้าใจว่ามันอาจจะไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายเท่าไหร่ แต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยเพื่อนใน Facebook ก็รู้ว่าผมขายรถอะอย่างน้อยมันก็แนะนำผม การมีเพจอะมันก็ทำให้เพื่อนแนะนำได้ง่าย เวลาที่มันจะไปแนะนำใคร มันก็แค่บอกเพื่อนมันญาติมันไม่ต้องแบบโอ้โหแนะนำอะไรมากมายก็บอกไปตามเพจผมมาทักผมได้เลย นี่คือสิ่งที่ทำได้เลยตอนแรก แล้วไงต่อมีอะไรทำได้บ้างสำรวจดิ มันมี Facebook กลุ่มมันมีเว็บมันมีสมาคมอะไรที่เขาสนใจของที่คุณขายไหม เช่นตอนนั้นผมก็หาข้อมูลเลยเฮ้ยมันมีคลับคนใช้รถในเว็บนี่หว่าเฮ้ยมันมีกลุ่ม Facebook ที่รวมคนใช้รถนี่ก็เข้าไปสินะครับเข้าไปเป็นไกด์เข้าไปให้ไอเดียเขาไปช่วยเหลือนะครับไปทำตัวให้เป็นประโยชน์ต่อคลับ ตอนนั้นผมได้รู้เลยว่าคนส่วนใหญ่ที่เขาอยู่ในคลับเนี่ยบางคนเขาเก่งมากๆนะมีความรู้มีข้อมูลมากกว่าคนขายรถอีกแต่ผมก็ไปช่วยในส่วนที่ช่วยเขาได้ เช่นไปช่วยอัปเดตรุ่นนั้นรุ่นนี้นะครับอย่างเช่นผมรู้เรื่องสต็อกนี่ผมรู้ว่าเฮ้ยรุ่นนี้จะเข้าไทยวันที่เท่าไหร่ผมก็ไปบอกเขามีอะไรก็ไปบอกก่อน แล้วก็จะมีคนที่มือใหม่ๆอยากได้รถเลยเงี้ยเขาจะมาอยู่ในคลับใช่ไหมแต่เขาไม่รู้ข้อมูลอะไรเลยเนี่ยผมก็จะไปช่วยแนะนำเขาในมือเรามีอุปกรณ์อยู่แล้วนี่เรามีแคตตาล็อกนี่เราส่งไปให้เขาเลยก็ได้เนี่ยเขาติดอะไรเราก็ช่วยเหลือเขามีงานอะไรเราก็ไป ผมไปเป็นส่วนหนึ่งของคลับเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำได้เลย ผมเคยแนะนำน้องๆนะครับที่เป็นคนขายรถขายบ้าน ขาย service ขายสินค้า บอกเฮ้ยมึงทำอะไรมึงทำธุรกิจอะไรฉีดปลวกเหรอไปดูสิมันมีคลับมันมีเว็บคนรักบ้านอยู่ไหมแล้วเองไปช่วยเขาได้ไหมล่ะบอกเฮ้ยขายของเล่นหมาเหรอมันมีคลับมีเว็บอะไรที่คนรักหมาเขาอยู่ปะล่ะก็ไปช่วยเขาสิเนี่ยมีรุ่นน้องผมหลายคนเอาไปทำเลยนะฮะแล้วก็กลับมาบอกว่าโอ้โหพี่สูตรพี่เนี่ยแม่งไม่ได้เรื่องเลย <laughs> ผมแม่งโดนเตะโดนถีบออกจากกลุ่มไม่เห็น work เลยโดนด่าเละผมเลยถามกลับว่าเอ้าเฮ้ยมึงไปทำอะไรมาเขาก็บอกว่าผมก็ไปโพสต์เอาแคมเปญไปแปะแล้วก็บอกว่ามีอะไรสนใจได้ก็ติดต่อผมพอโพสต์ทุกวันทุกวันไปเนี่ยก็เลยถูกเตะออกจากกลุ่มนี่แหละผมเลยบอกไอ้บ้าเอ้ยเขาอยู่กันดีๆสงบสุขดีๆเองก็เอาไปแปะบ้านเขาจนพรุนจนหมดเองไม่ได้ไปช่วยเหลือเขาไงเองไปรบกวนเขาเป็นพี่พี่ก็ไล่เองออก <laughs> เองลองคิดดูนะระหว่างคนคนหนึ่งที่แบบเป็นไกด์ถูกไหมเข้าไปในหมู่บ้านไปทำตัวเป็นประโยชน์กับหมู่บ้านของเขาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับเขาคอยช่วยเหลือกัน คนที่อยู่ดีๆมันวิ่งเข้าไปในหมู่บ้านเองแล้วไม่เคยรู้จักกันมาก่อนแล้วอยู่ดีๆไปแปะตามเสาไฟฟ้าเขาไปแปะตามกระจกหน้าต่างบ้านเขากำแพงของเขาจนเกะกะน่ารำคาญไปหมดเป็นเองเองจะรู้สึกดีไหมลองนึกภาพตามนะตอนนี้เองยังจะเอ็นดูเขาไหมนั่นแหละคือตัวนายในสายตาของคนในกลุ่มอะท้ายสุดนะครับเขาก็เข้าใจนะครับแล้วก็เริ่มปรับทำนะครับแล้วก็ดีขึ้นเลย เนี่ยพอผมทำแบบนี้นะครับแล้วมันก็ได้ผลลัพธ์ดีมากๆได้ทั้งเพื่อนแล้วก็ได้ทั้งมิตรภาพนะครับเวลาที่เขาจะซื้อเขาก็นึกผมก่อนนะครับแล้วก็มีคนแนะนำมามหาศาลเลยนี่เป็นส่วนหนึ่งนะที่ทำให้ผมขายดีบนออนไลน์มากต่อไปนะครับข้อ2ที่เราทำได้คือก็เหมือนร้านเย็บเสื้อที่พูดไปตอนแรกอะไปเป็นสปอนเซอร์ให้งานต่างๆนะครับหรือว่าไปตามคลับอย่างของผมก็ขับคนใช้รถนะครับแล้วก็ขับคนที่ทำธุรกิจด้วยเพราะเขาก็มีแนวโน้มที่จะใช้รถเหมือนกันมันไม่จำเป็นต้องเป็นกลุ่มเป๊ะๆแบบนั้นนะก็ลองใช้ sense หน่อยว่าเฮ้ยใครกลุ่มไหนน่าจะเป็นว่าที่ลูกค้าเราซึ่งข้อ2เนี่ยผมดันพูดไปหมดแล้วในข้อแรก <laughs> ก็หวังว่าคงไม่เป็นไรนะข้อ2ก็หมายความว่าไอ้ที่ผมพูดเรื่องขับในข้อแรกนั่นแหละ <laughs> มันดันพูดไปแล้วแต่ตอนนั้นนะผมก็ไม่ได้ใช้เงินนะก็เอาใจเอาแรงเอาความรู้ไปช่วยเขานะครับจนได้ใจกันซึ่งท้ายสุดนะครับมันก็ดีพอที่จะทำให้ผมขายดีบนออนไลน์ต่อไปนะครับสิ่งที่จะทำได้ข้อที่3ถ้าเทียบกับร้านเสื้อก็คือจ้างคนไปแปะโฆษณาจ้างคนไปแจกใบปลิวสำหรับออนไลน์เนี่ยมันก็คือการยิง ad ไง ad จริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องเลวร้ายนะบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยไม่อยากยิง ad ยิง ad ไม่คุ้มไม่อยากลงทุนเงินไม่อยากเสียเงินฟรีและข้อ1 2 3ที่มันลงแรงทำได้มันก็ไม่ทำอีกก็ต้องกลับไปที่คำถามเดิมคุณจะเย็บเสื้ออยู่ในบ้านเงียบๆแล้วหวังจะให้คนมารู้จักคุณอย่างนั้นเหรออ่านปากเอเทนนะไม่มีทาง <laughs> กลับมาสู่โลกแห่งความเป็นจริงก่อนการยิง ad ในโลกออฟไลน์มันก็คือไอ้ร้านเย็บผ้าร้านนั้นเนี่ยมันอยากให้คนรู้จักมันมากขึ้นก็เลยจ้างใบปลิวให้คนไปยืนแจกนั่นแหละถ้าไอเด็กคนนั้นไปแจกถูกกลุ่มแล้วเขาเดินมาที่ร้านของคุณแล้วร้านดูมันน่าเชื่อถือให้มันดูมืออาชีพมันจะไม่ทำเสื้อเราพังคนก็ตัดสินใจง่ายคุณจ้างเด็กไปแจกใบปลิว200บาทค่าตัวมันถูกไหมแล้วโหคนมาหาคุณใช่ไหมไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่ถูกไหมแต่ได้กำไรกลับมา500 1,000มันคุ้มไหมอะคำตอบก็คือคุ้มดิ ถ้าเราอยู่เฉยๆเราไม่จ้างเด็กคนนั้นไป200ไปยืนแจกมาเราก็ไม่ได้กำไร500 1,000ถูกไหมก่อนอื่นเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่าไอ้ ad หรือการจ้างคนไปแจกใบปลิวเนี่ยมันไม่ใช่การจ่ายเงินทิ้งอะแต่มันคือการลงทุนขยายตัวคุณเห็นภาพไหมพี่น้องใน One Year Club อะหลายคนเขาก็ติดเรื่องนี้นะวันนี้เขายิง ad ไป1,000แต่มีคนมาใช้บริการเขาเป็นรายเป็นกำไร 3,000 บาทผมก็ถามแล้วทำไมไม่ยิงต่ออะผมบอกโห ad แพงเอ้าถ้าไม่ยิงพันนั้นเราจะได้ 3,000 กลับมาไหมอะถูกไหมเป็นพี่พี่จะยิงเยอะขึ้นด้วยถูกไหมแสดงว่าเด็กแจกใบปลิวคนนั้นอะมันได้ผลไงก็ไปแจกต่อดิคนจะได้มาใช้บริการกับเรามากขึ้นเห็นภาพไหมจริงๆมันคือการลงทุนมันไม่ใช่การจ่ายเงินทิ้งถ้าคุณไม่จ่ายพันเงินตรงนั้นมันก็ไม่กลับมาไงพอรู้แล้วเข้าใจเออว่ะจริงมันเป็นการลงทุนนี่หว่าเขาปลดล็อกเลยนะแล้วตอนหลังโตมหาศาลเลยลองคิดดูดิมันเหมือนคุณมีของดีอะแต่คนไม่รู้จักคุณยังไม่เคยมีใครมากินมาใช้แล้วประทับใจไปคอยแนะนำคุณแบบปากต่อปากแต่คุณก็ไม่ทำข้อ1ข้อ2แล้วก็ไม่ลงทุนทำข้อ3คือจ้างเด็กไปแจกใบปลิวอีกถามตรงๆนะแล้วมันจะมีคนมาซื้อคุณได้ไงจะให้คนรู้จักคุณได้ยังไงสำหรับเรื่อง ad เคลียร์ไหมว่ามันคือการลงทุนนะครับผมขอเล่าเรื่องนึงแล้วกันไหนๆยาวแล้วนะครับมันจะทำให้คุณจำเรื่องนี้ไปตลอดเลยเพื่อนสมัยเรียนของผมนะครับเขาเพิ่งมาทำเพจนะเขาอยากโตเพจเขาอยากขายดีแต่เขาก็ชอบพูดว่าเฮ้ยไม่อยากยิง ad เพราะว่า ad มันแพงผมก็บอกว่าเฮ้ยทำข้อ1ข้อ2สิมันก็บอกมาว่าไม่มีเวลาไปทำแบบนั้นมันใช้เวลามันนานบอกอยากได้เงินเลยผมก็บอกเลยว่าเฮ้ยก็ทำข้อ3สิ ยิง ad มันก็บอกว่าไม่อยากยิง ad เพราะ ad มันแพงแล้วก็ไม่ได้ผล ผมก็งงเลยตกลงมันยังไงวะ ผมก็เลยถามไปว่าไอ้ที่มึงบอกว่าไม่ work เนี่ยมึงเคยทำจริงจังเหรอ มันก็ตอบว่าไม่เคยอะแต่เคยฟังรุ่นพี่มาอีกทีนึงผมก็บอกว่าเฮ้ยอย่าไปแห่ตามกันดิรุ่นพี่คนนั้นนะเขาเข้าใจเรื่องแบบนี้แบบที่เราพูดกันในวันนี้หรือเปล่าหรือเขากดแบบยิงในมือถือยิง100 1,000แล้วก็ไม่เคยศึกษาอะไรเลยแล้วพอมันเงียบก็ไปพานบอกคนอื่นว่ามันไม่ work แล้วก็ไปทำให้คนแบบกลัวการยิง ad กันเต็มไปหมดแล้วสุดท้ายเนี่ยเอาจริงเขาเคยได้ศึกษาลึกๆไหมแล้วเขาเคยแบบวิเคราะห์ไหมว่าไอ้ที่เขายิง ad ไปเนี่ยหรือแจกใบปลิวไปเนี่ยมันยิงถูกที่ถูกคนหรือเปล่าเหมือนขายเสื้อผ้าวัยรุ่นน่ะแต่ไปแจกใบปลิวให้ผู้สูงอายุหรือเปล่าหรือขายฟันปลอมอยู่แต่ไปแจกใบปลิวให้วัยรุ่นได้มาวิเคราะห์แบบลูกค้าจริงๆจังๆแบบนี้ไหมอะหรือยิงๆไปงั้นอะไม่เคยศึกษาอะไรเลยทั้งๆที่ความรู้เรื่องยิง ad เบื้องต้นเนี่ยมันมีสอนกันฟรีเต็มไปหมดเลยในโซเชียลอะได้ศึกษากันไหมได้เรียนรู้กันไหมและอีกคำถามหนึ่งได้ปรับเพจปรับร้านให้มันน่าเชื่อถือหรือเปล่าได้ศึกษาเรื่องนี้ไหมมึงอาจจะยิง ad หรือเด็กแจกใบปลิวของมึงไปแจกได้ถูกคนแล้วแต่พอเขามาที่ร้านที่เพจแล้วไอ้เพจหรือร้านของมึงอะมันน่าเชื่อถือไหมเหมือนร้านขายอาหารอะถูกไหมแจกใบปลิวถูกคนโอ้โหรูปน่ากินแต่พอไปถึงที่ร้านเฮ้ยดูซกมกว่ะดูไม่น่าเชื่อถือเลยอะไม่น่ากินเลยอะได้เตรียมคิดเรื่องพวกนี้ไว้ไหมคนเขาเห็นความสำคัญอะลูกค้าเขาเห็นความสำคัญอะแต่เราเห็นความสำคัญในเรื่องนี้เปล่าเวลามีเป้าหมายอะไรอย่าพูดแค่อยากดิแต่จงทำเพื่อมันทุ่มเทเพื่อมันถูกไหมอยากแบบจะสำเร็จในออนไลน์อยากจะเอาจริงในออนไลน์อ่ะอยากแค่อยากคนอยากมีเยอะแยะไปหมดก็ไม่สำเร็จไงถ้าคนแค่อยากอ่ะแต่ถ้าคนแบบเอาจริงอ่ะเฮ้ยจะทำให้ได้จะเป็นมันให้ได้มันมีหมดอ่ะทั้งเรียนรู้ฟรีทั้งเสียเงินอ่ะนายเลือกเอาได้เลยเนี่ยมันมีเยอะแยะเต็มไปหมดอ่ะถูกไหมจงทำเพื่อมันสิถ้าอยากสำเร็จเรื่องออนไลน์อ่ะจุดเริ่มต้นไม่มีใครเก่งกว่าใครหรอกมันก็ศูนย์มาเหมือนกันอ่ะแต่มันอยู่ที่ใครจริงจังในการเรียนรู้แล้วก็ลงมือทำมากกว่าแค่นั้นเองอย่าแค่อยากได้มันจงพัฒนาตัวเองให้เหมาะสมกับมันเรื่องเกี่ยวกับการสร้างเพจนะครับผมเคยพูดไว้แล้วหลายคลิปนะฮะไม่ว่าจะ5ข้อผิดพลาดนะครับที่ทำให้เพจคุณขายไม่ดีถ้าอยากขายดีก็ทำตรงข้ามหรืออีกคลิปหนึ่งนะครับ4กฎใหม่สร้างรายได้จาก Facebook ก็ลองไปดู2คลิปนี้นะครับมันมีวิธีการทำให้หน้าเพจของคุณน่าเชื่อถือน่าซื้อหรือทำให้โพสต์ขายคอนเทนต์การวางแผนการโพสต์ของคุณในแต่ละเดือนเนี่ยนะครับพวกนั้นมันมีคำตอบหมดใน2คลิปนั้นนะครับก็ลองไปดูเนาะมีหลายคนสำเร็จนะครับมีหลายคนโตได้นะครับจากไอ้2คลิปนี้พี่น้องใน One Year Club นะครับที่เขาอยู่กับผมตลอดเวลาเขาปรับเรื่องที่ผมพูดในวันนี้กับคุณเนี่ยทั้งข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4ทั้งเรื่องของ mindset นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทัศนคติต่อการยิง ad นะครับที่ว่าจริงๆแล้วอ่ะมันคือการลงทุนมันไม่ใช่การจ่ายเงินทิ้งและการหาลูกค้าแบบปากต่อปากทำยังไงวิธีไหนได้บ้างนะครับแล้วก็วิธีการที่จะทำให้ลูกค้าเก่าบอกต่อเขาช่วงที่ผ่านมาเลยเห็นเพจบางคนเนี่ยโตขึ้นพรวดๆเลยนะครับขึ้นเป็นหลักหมื่นเนี่ยใน 1-2 เดือนและหลายคนทำรายได้ทะลุ1ล้านนะครับแล้วใกล้เข้าทะลุ10ล้านเนี่ยเมื่อเข้าใจข้อเนี่ยเพราะนั้นคนชอบคิดว่าตัวเองไกลตัวจากการตลาดซึ่งจริงๆมันไม่จริงเลยจริงๆการตลาดเนี่ยมันใกล้ตัวมากกว่าที่เราคิดและถ้าคุณจะทำให้ธุรกิจคุณโตได้คุณต้องทำการตลาดเป็นเพราะฉะนั้นที่ผมแชร์เรื่องการตลาดในวันนี้ส่วนหนึ่งผมก็อยากบอกให้คุณรู้ว่าเฮ้ยจริงๆผมก็เป็นนักขายผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเรื่องการตลาดมาก่อนถูกไหมแล้วก่อนที่ผมจะเป็นนักขายผมก็เป็นนักศึกษาคนหนึ่ง ก็ไม่เข้าใจเรื่องการตลาดมาก่อนเหมือนกันแต่มันก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้ แล้วข้อมูลในวันนี้ทั้งหมดเนี่ยมันก็สามารถทำให้คุณไปเริ่มได้เลยนะตอนนี้แม้ว่าจะไม่มีความรู้เรื่องการตลาดเลย แล้วก็มีพี่น้องหลายคนเลยนะครับที่บอกว่าอยากเจอผมนะครับอยากจะมาอยู่ในกลุ่มที่ไฟลุกผลักดันกันนะครับแต่ยังไม่พร้อมเข้ามาใน One Year หรือว่ายังไม่พร้อมเข้าไปในคลาสออนไลน์เทคโอเวอร์ผมบอกไม่เป็นไรเลยคุณไม่ต้องรู้สึกผิดกับตัวเองพร้อมเมื่อไหร่ก็ค่อยมาลุยกันแต่คุณไม่ต้องรอวันนั้นนะไม่ต้องรอมาเรียนก่อนแล้วค่อยทำไม่จำเป็นต้องรอแบบนั้นเลยคุณสามารถเริ่มต้นก่อนได้เลยด้วยการที่ดูคลิปแบบนี้แล้วเอาไปลงมือทำพวกคลิปหน้าเพจเนี่ยผมว่ามันดีพอนะที่คุณจะสามารถเริ่มต้นจนสำเร็จได้นะครับมีพี่ๆน้องๆหลายคนมาบอกกับผมแบบนี้เยอะมากแต่แค่คุณต้องขยันขยันนะแล้วก็ผลักดันตัวคุณหน่อยเท่านั้นเองโอเคนะครับ4วิธีโตเพจไวโดยไม่ต้องใช้เงินยิง ad เลยสักบาทเดียวข้อที่1ทำการตลาดแบบปากต่อปากถ้าออฟไลน์นะครับคุณก็นึกถึงร้านเย็บผ้านะที่เขาบอกคนแถวบ้านของเขาปากต่อปากหรือออนไลน์คุณก็นึกถึงเรื่องของผมอะนะครับที่บอกปากต่อปากผ่านเฟซส่วนตัวข้อ2ไปเป็นสปอนเซอร์กับกลุ่มที่น่าจะเป็นว่าที่ลูกค้าของคุณก็ถ้าออฟไลน์ก็คิดถึงเคสเย็บเสื้อเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ถ้าออนไลน์ก็คิดถึง เคสที่ผมไปอยู่ในคลับคนใช้รถข้อ3ยิง ad ด้วย mindset แบบใหม่เปลี่ยน mindset ไปเลยฮะเรื่อง ad มันคือการลงทุนไม่ใช่จ่ายเงินทิ้งนะครับนึกถึงเรื่องไอ้ร้านเย็บผ้าถ้าเขาไม่จ่าย200ไปมันก็ไม่มีคนวิ่งเข้ามาทำกับเขาจนได้กำไร500 1,000เพราะถ้าไม่จ้างเด็กไปแจกมันก็ไม่ได้กำไรกลับมาไม่ได้เสียอะไรไปเลยนะมันได้เพิ่มมาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆต้องคิดว่าเฮ้ยมันคือการลงทุนข้อ4นะครับดูแลลูกค้าที่เคยมาใช้บริการเราให้ดีจนเขาบอกต่อเราถ้าคุณทำข้อ1ข้อ2ข้อ3ได้ดีคนก็จะเข้ามาหาคุณถูกไหมมาใช้บริการคุณมาซื้อกับคุณและถ้าของของคุณดีแล้วเขาใช้เขาประทับใจหรือว่า service ของคุณดีมากมันก็จะเกิดข้อ4คือเขาประทับใจเขาชอบคุณเขาอยากจะบอกต่อเมื่อเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดแล้วอ่ะวันนั้นอ่ะที่คนแนะนำคุณปากต่อปากแล้วเนี่ยคุณอาจจะไม่ต้องทำการตลาดหนักๆอีกก็ได้เพราะชื่อเสียงและความดีของคุณเนี่ยจะเป็นตัวบอกต่อคุณอ่ะแถมให้ข้อหนึ่งข้อ5สร้างฐานแฟนนะครับทำคอนเทนต์ให้ดีถ้าคุณทำคอนเทนต์ให้ดีมีอะไรให้คนติดตามอยู่ตลอดเวลานะครับมันก็จะเกิดฐานแฟนที่เขามารอดูคุณแบบพี่น้องออนไลน์เทคโอเวอร์หลายคนใช่ไหมอย่างหมอหนึ่งหมอปอกับตันบึนหมอโตนะครับแล้วอีกหลายๆคนที่ซึ่งถ้ามาพูดก็คงจะไม่หมดนะครับซึ่งมันมีเยอะมากที่เพจแล้วตอนนี้เขาไปหมื่นหรือหลายหมื่นแล้วแล้วก็มีแบบแฟนๆเหนียวแน่นที่เขาทำคอนเทนต์ดีๆจนคนติดตามเขานะครับอย่างใน OTO เนี่ยมันก็มีสูตรอย่าง 80 15 5นะครับซึ่งผมก็เคยเอามาพูดในคลิปก่อนๆแล้วนี่ก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่จะทำให้โตเพจคุณได้และนี่ก็คือ4บวก1ข้อที่จะทำให้เพจของคุณเติบโตขายดีไม่ว่าจะลงทุนยิง ad หรือไม่นะครับก็ผมเชื่อว่าข้อมูลในวันนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องที่ฟังอยู่นะครับที่ทำเพจอยู่แน่นอนถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับหรือคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับทาง YouTube ก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะกดแจ้งเตือนเอาไว้นะครับมันจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมทำในรอบต่อไปนะครับแล้วถ้าคุณเป็นเพื่อนสนิทกับใครนะครับแล้วคุณอยากจะแบบโตสำเร็จไปด้วยกันกับเขานะครับก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้นะครับเพื่อทุ่นเวลาให้กับเขาลุยครับทุกคน